ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
กลิ่นอายอันร้อนแรงและไอเย็นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในร่างกายของเขาโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆในขณะนี้ชิงสุยยิ้มอย่างขมขื่นเขาหวังไว้ว่าจะสามารถผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างสำเร็จทุกวันจะมีผู้คนในโลกเก้ามหาทวีปที่ต้องตายลงจากการที่ร่างกายของพวกเขาระเบิดออกมาเนื่องจากพลังภายในร่างกายที่มีมากเกินไปของพวกเขา นี่เป็นผลมาจากความโลภของมนุษย์มันเร็วมาก จุดตันเถียนของเขาเต็มไปด้วยพลังอันเอ่อล้นและพลังในช่องทางเดินเส้นลมปราณของเขาก็ยังคงเพิ่มขึ้น ชิงสุยเดินหน้าต่อไปบาดแผลที่ไหล่ก่อนหน้านี้ของเขาฟื้นตัวขึ้นเนื่องจากพลังในการฟื้นตัวที่แข็งแกร่ง แต่ส่วนอื่นๆของร่างกายของเขายังคงบอบช้ำอยู่ อย่างไรก็ตามในขณะนี้สมองของชิงสุยรู้สึกโล่งเป็นอย่างยิ่ง ภายในร่างกายของเขามีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยและมันก็ดำเนินไปอย่างไม่หยุดยั้ง ถ้าไม่ใช่เพราะข้อเท็จจริงที่ว่าจุดตันเถียนของเขามีการเปลี่ยนแปลงไปก่อนหน้านี้ ชิงสุยก็คงไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับตัวเขา อย่างน้อยความคืบหน้าของเขาก็คงจะช้ากว่าในตอนนี้ กระดูกของเขาแตกและความเจ็บปวดอันรุนแรงก็ทำให้ชิงสุยถึงกับขบฟันของเขาไว้ ช่วงเวลาดังกล่าวไม่เพียงแค่อันตราย แต่มันยังเจ็บปวดมากเช่นกัน ความทรมานที่ไม่สามารถทนเอาไว้ได้ทำให้บางคนรู้สึกราวกับว่าพวกเขาไม่อยากพัฒนาไปสู่สิ่งใหม่ๆการซึมซับพลังของสิ่งอื่นเพื่อบรรลุความก้าวหน้าเป็นสิ่งที่เจ็บปวด ถ้ามันเป็นกระแสพลังที่ไหลหลั่งมาตามธรรมชาติ อาการเจ็บปวดต่างๆก็จะไม่มีทางเกิดขึ้นเลย บางทีมันอาจรู้สึกว่าช่างแสนสบายเสียด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามคนจำนวนมากไม่สามารถเข้าถึงพลังตามธรรมชาติได้เสมอไป คนส่วนใหญ่มักจะต้องพึ่งพาสิ่งของภายนอกเพื่อบังคับให้เกิดการพัฒนา ชิงสุยตั้งสมาธิอย่างแน่วแน่เขาไม่ใช่แค่ทำเพื่อเพิ่มความสามารถของเขาเท่านั้น แต่ยังควบคุมพลังในร่างกายของเขาเพื่อให้มันเป็นไปอย่างดีที่สุด ในที่สุดชิงสุยก็ไม่อาจฝืนเอาไว้ได้อีกต่อไปและถมน้ำลายออกมาพร้อมเลือดสดๆ อวัยวะภายในของเขาได้รับบาดเจ็บจากพลังที่รุนแรงและตอนนี้ร่างกายของเขาก็เต็มไปด้วยพลังอันมหาศาล ถ้าเขาไม่ระมัดระวังเขาก็จะระเบิดออกเป็นชิ้นๆทันใดนั้นที่ชิงสุยรู้สึกว่าหมดสิ้นความหวัง การเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ก็เกิดขึ้นกับจุดตันเถียนของเขา หลอมเหลวจุดตันเถียนกัวของเขาซึ่งเพิ่งยกระดับขึ้นเริ่มปรากฏของเหลวบางอย่างและพลังในร่างกายของเขาก็พุ่งเข้าสู่จุดตันเถียนกัวอีกครั้งชิงสุยถอนหายใจด้วยความโล่งใจในตอนนี้อย่างไรก็ตามในเวลาเดียวกันเขาก็งงงวย เมื่อตอนที่จุดตันเถียนกัวของเขาก่อตัวขึ้นครั้งแรกมันเป็นเพียงแก่นแท้มุกทองคำอย่างไรก็ตามเมื่อทักษะระดับสวรรค์ทะลุเข้าสู่ขั้นที่หกภายใต้พลังที่ยิ่งใหญ่ แก่นแท้มุกทองคำก็จะละลายและกลายเป็นเหมือนกับจุดตันเถียนล่างตอนนี้ชิงสุยเพียงแค่พิจารณาถึงจุดตันเถียนทั้งสองสำหรับผู้ฝึกตนจุดตันเถียนเป็นเหมือนสิ่งที่ใช้กักเก็บบางสิ่ง ผู้ที่แข็งแกร่งจะสามารถปลดปล่อยพลังออกมาได้มากเพียงใดนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับจุดตันเถียนไม่มากก็น้อยถ้าไม่มีจุดตันเถียนคนผู้นั้นก็จะดูเหมือนกับคนธรรมดาและสามารถฝึกฝนเคล็ดวิชาที่ทรงพลังได้ ในความเป็นจริงผู้ฝึกตนที่ผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีต้องใช้จุดตันเถียนและช่องทางเดินลมปราณที่แข็งแกร่งด้วยเมื่อจุดตันเถียนของคนผู้หนึ่งถูกทำลาย คนผู้นั้นก็จะกลายเป็นคนพิการที่ถูกช่วงชิงทักษะทั้งหมดของเขาไปอย่างไรก็ตามจุดตันเถียนของผู้ฝึกตนนั้นไม่ได้โดยทำลายได้ง่ายๆมันจะไม่ถูกทำลายเพียงแค่การโจมตีเดียว ในความเป็นจริงจุดตันเถียนนั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าอวัยวะอื่นๆตอนนี้ชิงสุยมีจุดตันเถียนสองจุดความสามารถของเขาเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าและยังคงเพิ่มขึ้นอีกแม้จะเป็นแบบนั้น แต่เขาก็หวังว่าการเติบโตที่บ้าคลั่งนี้จะหยุดเขารู้สึกว่าโอกาสที่เขาจะบรรลุถึงคลื่นสวรรค์ขั้นที่เจ็ดนั้นมีน้อยมากในขณะที่โอกาสที่ร่างกายของเขาจะระเบิดออกและตายมีมากขึ้น แม้ว่าชิงสุยปรารถนาที่จะบรรลุถึงคลื่นสวรรค์ขั้นที่เจ็ดแต่ตอนนี้เขาถูกกดดันอย่างหนักจนแทบสิ้นสติด้วยพลังอันน่ากลัวคราวนี้ถ้าเขาไม่สามารถบรรลุถึงเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ได้เขาก็จะตาย ความโลภของเขาคือตัวการทั้งหมดเขาเป็นคนโลภมากเกินไปมันอาจจะดีกว่ามากถ้าเขากินยาทีละเม็ดในช่วงเวลานั้นความคิดหลายอย่างได้พาดผ่านเข้ามาในใจของชิงสุยขณะที่จุดตันเถียนกำลังซึมซับพลังอย่างมหาศาล เขาคิดถึงแม่ของเขาเขาไม่ได้เห็นเธอมานานแล้วผู้หญิงที่ให้กำเนิดเขาและเลี้ยงดูเขาเป็นคนที่ใกล้ชิดกับเขาที่สุดในโลกเก้ามหาทวีปถ้าเขาตายเขาก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับผู้เป็นแม่ ยิ่งไปกว่านั้นยังเหล่าหญิงสาวและเด็กๆของเขามีบางสิ่งบางอย่างที่พรั่งพรูขึ้นในร่างกายของชิงสุยขณะที่ลมปราณจากตำราบรรพกาลหวนคืนก็เริ่มไหลเวียนเองทันที ในขณะนั้นชิงสุยรู้สึกว่าช่องทางเดินลมปราณของเขาดูเหมือนจะมีความแข็งแกร่งขึ้นหลายครั้งและแม้แต่จุดตันเถียนก็ดูเหมือนจะใหญ่ขึ้นเขาปิดตาลงเล็กน้อยและครุ่นคิด เวลาผ่านไปอย่างช้าๆและพลังก็เต็มทั่วร่างกายของชิงสุยเขาขบฟันเอาไว้และฝืนแบกรับพลังอันมหาศาลแม้แต่พลังวิญญาณของเขาก็ยังพุ่งไปที่ปราสาทแก้วในทะเลแห่งปัญญาไม่นานชิงสุยก็ได้รับบาดเจ็บอีกครั้ง ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขากำลังก้าวเดินเข้าไปในสถานการณ์ที่สำคัญและอาจพบจุดจบได้ทุกเมื่อ อย่างไรก็ตามชิงสุยยังคงใช้ทุกอย่างที่เขามีและเขาก็ไม่สนใจอะไรถ้ามันทำให้เขาสามารถประสบความสำเร็จได้ เขากระจายสมาธิออกไปและส่งพลังวิญญาณออกไปยังทุกส่วนของร่างกาย มันเป็นไปอย่างค่อยๆชิงสุยเริ่มลืมเลือนตัวเองและลืมสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ ทันใดนั้นร่างกายของชิงสุยบิดเบี้ยว ถ้าเขาเปิดตาออกแน่นอนว่าจะต้องเกิดความตกใจ ร่างกายของเขาเกือบที่จะระเบิดออกมาในขณะนี้ แต่แล้วในช่วงเวลานั้นพระพุทธรูปทองคำขนาดใหญ่ก็ปรากฏตัวขึ้นหลังชิงสุยและเปล่งแสงสีทองอันงดงามล้อมรอบตัวเขา เสียงอันคมชัดที่ไม่อาจอธิบายได้ดังขึ้น มันเป็นเสียงที่นุ่มนวลซึ่งมาพร้อมกับเสียงก้องกังวาน ประกายแสงอันเจิดจรัสปรากฏรอบตัวชิงสุย ร่างกายของเขาดูเหมือนจะระเบิดออกและมีกลิ่นอายของรัศมีสีดำปรากฏขึ้นภายในพื้นที่ ในเวลานี้ชิงสุยลืมตาของเขาขึ้นมาอย่างกระทันหัน สิ่งที่เขาเห็นดูลึกลับและแปลกประหลาดราวกับว่าเขามีพลังที่ผิดธรรมชาติ เสื้อผ้าของเขาฉีกขาดกระจุยและเหลือเพียงรองเท้าก้าวเทวาเท่านั้นอย่างไรก็ตามชิงสุยดูเหมือนจะไม่ได้สังเกตเห็นมัน ชิงสุยตื่นตัวกลับมาอย่างสมบูรณ์ ในขณะที่พลังของจุดตันเถียนกัวและจุดตันเถียนล่างผสานเข้าด้วยกันราวกับว่าท้องฟ้าและผืนดินผสานเข้าด้วยกัน ในขณะนั้นเขารู้สึกว่าร่างกายของเขาได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ราวกับว่าร่างกายของเขาทั้งหมดได้รับการเกิดใหม่ ความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า พลังที่ผสมผสานอยู่ในจุดตันเถียนกัวพุ่งออกมาไปทางจุดตันเถียนล่าง แข็งตัว ก่อรูปเป็นเม็ดวันนี้มีเม็ดสีทองเรืองแสงอยู่ในจุดตันเถียนของชิงสุย มันเปล่งแสงสีทองบริสุทธิ์และค่อยๆหมุนนวลพลัง ชิงสุยรู้สึกดีใจที่รู้สึกถึงพลังที่มันมีอยู่ ตอนนี้ชิงสุยสามารถมั่นใจได้ว่าเขาได้บรรลุถึงคลื่นสวรรค์ขั้นที่เจ็ดแล้วเมื่อตอนที่เขาอยู่ในขั้นที่หนึ่งถึงสามจุดตันเถียนของเขาอยู่ในสถานะก๊าซและเมื่อเขาอยู่ในขั้นที่สี่ถึงหกมันอยู่ในสถานะของเหลว มันก่อรูปเป็นเม็ดแม้ว่าชิงสุยจะเคยนึกถึงเรื่องนี้มาก่อนแต่เขาก็ยังประหลาดใจมากที่ได้เห็นมันเกิดขึ้นในส่วนของจุดตันเถียนกัวนั้นไม่ได้ก่อรูปเป็นเม็ดและยังอยู่ในสถานะของเหลว มันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆในการก้าวไปสู่การพัฒนาแต่สำหรับชิงสุยนั้นมันราวกับว่าเขาได้เกิดเป็นคนใหม่หรือว่าเขาได้ผ่านช่วงชีวิตมานานนับล้านปีนี่เป็นความรู้สึกและการเปลี่ยนแปลงไปสู่ดินแดนใหม่ วันนี้เขาเรียนรู้หลายสิ่งด้วยตัวเองโดยไม่มีอาจารย์และเขาก็เข้าใจสิ่งที่เขาไม่เคยเข้าใจได้ก่อนหน้านี้แม้แต่วิสัยทัศน์ของเขาก็ดูเหมือนจะกว้างไกลขึ้นแล้วหลังจากก้มศีรษะลงและตระหนักว่าเขาเปลือยกาย เขาก็รีบเข้าสู่ดินแดนหยกยุพราชอมตะและเปลี่ยนชุดใหม่ชุดผ้าแพรจันทราถูกทำลายสิ่งนี้ทำให้ชิงสุยตกอยู่ในความงุนงงสั้นๆมันเป็นชุดที่ได้รับมาจากบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งของนิกายเทวโลกและเป็นชุดที่เขารู้สึกไม่เต็มใจที่จะใส่กับมันแต่ตอนนี้มันถูกทำลายไปแล้วเพื่อที่จะตรวจสอบว่าเขาได้บรรลุและก้าวหน้าขึ้นอย่างแท้จริงหรือไม่ จิงสุยได้ไหลเวียนเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลและตระหนักว่าอุปสรรคที่เขาเคยติดอยู่นั้นหายไปแล้ว นอกจากนี้เขายังรู้สึกถึงพลังของเขาในตอนนี้และมั่นใจว่าเขาประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก อาจเป็นเพราะตอนนี้เขามีจุดตันเถียนกัวความสามารถของเขาจึงอยู่เหนือความคาดหมายของเขาแล้ว การได้บรรลุถึงคลื่นสวรรค์ขั้นที่เจ็ดช่วยให้ร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นถึงสี่สิบดารา จิงสุยเต็มไปด้วยความไม่เชื่อเมื่อเห็นตัวเลขนี้ แต่พลังในร่างกายของเขาบอกเขาว่าทุกอย่างเป็นจริง นอกจากนี้ทั้งการโจมตีและการป้องกันของเขาก็ยังอยู่ที่ระดับ สี่สิบ ดารา พละกำลังของเขาอยู่ที่ระดับ สี่สิบ ดารา ตามที่คาดไว้คลื่นสวรรค์ขั้นที่เจ็ดคือขั้นตอนที่สำคัญที่จุดตันเถียนจะเกิดการแข็งตัวและก่อรูปเป็นเม็ดแม้ว่าเขารู้ว่าพลังจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อย สิบถึงยี่สิบ เท่าแต่เมื่อบรรลุคลื่นสวรรค์ขั้นที่เจ็ด แล้วมันกลับเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบ เท่า จิงสุยพอใจกับผลลัพธ์นี้มากเขาคิดว่าจุดตันเถียนกัวในคราวนี้มีบทบาทสำคัญจริงๆเหตุผลที่ความสามารถของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมากมายนี้อาจเกี่ยวข้องกับการพัฒนาของจุดตันเถียนของเขาพละกำลังระดับ สี่สิบ ดารา หากเสริมเข้ากับปราณวชิระคุ้มครองวชิระและก้าวารีวชิระความสามารถของเขาก็จะพุ่งถึงระดับ แปดสิบ ดาราซึ่งรวมถึงพลังธรรมชาติกำลังไหลหมุนเวียนอยู่ตลอดพลังธรรมชาติขั้นที่หก ตอนนี้ภายใต้สถานการณ์ปกติความแข็งแกร่งของชิงสุยจะมีถึงหนึ่งร้อยสี่ดารา แดนจิตสงบเพิ่มพละกำลังขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปราณกระทิงคลั่งเพิ่มพลังขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฝ่ามือสังหารเทวอัศนีเพิ่มพลังโจมตีขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทักษะปราการจู่โจมเพิ่มพลังขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เคล็ดกระบี่ผสานเพิ่มพลังโจมตีขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเทพอัศนีเพิ่มความสามารถโดยรวมให้แข็งแกร่งขึ้นถึงสองเท่าเมื่อคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดแม้ว่าจะไม่มีอาวุธใดๆแต่ความสามารถของชิงสุยก็มีความแข็งแกร่งอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองดารา เขาสามารถใช้เคล็ดกระบี่ผสานด้วยมือของเขาราวกับมันเป็นกระบี่ และถ้าเขาถือเทพอัศนีเขาก็จะสามารถโจมตีด้วยพลังที่ใกล้เคียงกับระดับ สี่ร้อย ดาราสิ่งนี้เทียบเคียงกับระดับปัจจุบันของแมงมุมอสูรห้าเสียน ถ้าเขาเพิ่มกระบี่ดารายุคคาดเข้าไป เขาก็สามารถโจมตีด้วยพลังที่มากกว่า สี่ร้อย ดาราหลังจากประสบความสำเร็จชิงสุยสามารถสัมผัสถึงความสามารถของแมงมุมอสูรห้าเสียนได้อย่างชัดเจน ชิงสุยเคลื่อนไหวร่างกายของเขาช้าๆเขาต้องการที่จะลองใช้พลังที่เพิ่มขึ้นในร่างกายของเขา หลังจากบรรลุสู่ความก้าวหน้าเขาก็ไม่สามารถใช้พลังของเขาได้อย่างสมบูรณ์ มันจำเป็นต้องใช้เวลาในการทำความคุ้นเคยกับพลังที่เพิ่งได้รับมานี้ เพลงหมัดวานอน พลังในร่างกายของชิงสุยเป็นอะไรที่เร่าร้อนและเขาต้องการที่จะปลดปล่อยพวกมัน เขาเริ่มแสดงเพลงหมัดวานอนในพื้นที่ว่างภายในดินแดนหยกยุพราชอมตะ แรงผลักดันแห่งหมัดวานอนปริสดาง ด้วยการโจมตีครั้งนี้เลือดในการของชิงสุยถึงกับเดือดพล่าน พลังจากการชกดังกล่าวทำให้เขาสับสนและไม่อาจอธิบายได้ นี่ช่างเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ มันรู้สึกดีเหลือเกินราวกับปลาคาร์ฟที่ทะยานขึ้นจากน้ำแล้วกลายเป็นมังกร
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ